ท่านผู้ชมครับขณะนี้เองผมพามาสัมผัสกับศูนย์การเรียนรู้บ้านวังเกียงหมู่ที่ 4 นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นภารกิจของหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 11 ครับแล้ววันนี้เองฮะคณะนักศึกษาของสจว ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรพัฒนาผู้บริหารพสบรุ่นที่ 6 นะครับในกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ยนะครับมีโอกาสมาเรียนรู้ แล้วก็มาศึกษาหาความรู้ เราจะเห็นผังตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของฐานการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของนพคที่ 11สนพ1นะฮะ เห็นไหมครับว่ามีกิจกรรมลดต้นทุนการผลิตนะครับ มีเรื่องของผลิตปุ๋ยหมักอินทรีย์และหมักชีวภาพเตาเผาถ่านนะครับ ภาพเหล่านี้ทั้งหมดนี้นะครับเราจะมองถึงการบูรณาการที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าพ่อหลวงของไทยเราได้เสริมสร้างอะไรอย่างไรไว้บ้าง แล้วหน่วยการทหารแห่งนี้เนี่ยนะครับพยายามผลักดันกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นสู่สังคมประเทศไทยของเราครับไม่ใช่เฉพาะหน่วยนี้อย่างเดียวนะครับเราสามารถบูรณาการทั่วประเทศเลยนะครับ ด้านหลังผมทั้งหมดนะฮะจะเป็นบรรยากาศต่างๆ หลากหลายครับที่เราได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับ แล้วผมจะพาไปสัมภาษณ์กับทางท่านประธานรุ่นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเชิญเลย ผมเจอแล้วครับ สวัสดีครับพี่โอ่งครับ อย่างนี้มองไหม พี่โอ่งครับ ตอนนี้ภารกิจต่างๆ ที่เรามาเยี่ยมชม แล้วก็มาดูกิจการของหน่วยการบริหารของที่นี่เนี่ยนะครับอะไรเป็นจุดที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ โอ้ที่จริงแล้วเนี่ยวันนี้เป้าหมายของเราเลยที่สถาบันให้เรามา สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านเป้าหมายของเราคือหมู่บ้านลำปีล็อกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันมาตรงกับแผนงานของนปค
ครับ
11พอดีเลยที่ปี 58เนี่ยเขาจะเข้าไปพัฒนาในพื้นที่นี้
ครับ
เพราะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่เรา มาหาข้อมูลแล้วเราก็จะเสริมนปค11ว่าเขายังขาดอะไรบ้าง แล้วก็เรามาร่วมกับนปคในการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับสำคัญยิ่งคือการบูรณาการเรื่องของประชาคมเศรษฐอาเซียนด้วย ความมั่นคงในชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงของเราเนี่ยพยายามรังสรรค์เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยส่วนหนึ่งนะครับอยากให้พี่โอ่งแบ่งปันพวกเรานิดนึงครับว่าในฐานะที่พี่โอ่งเป็นประธานรุ่นด้วยเป็นพสบรุ่นที่ 6 ด้วย รุ่น 7 อยากจะแนะนำอะไรเขาบ้างครับ
อ๋อถ้ารุ่น7นี่คือ ปีนี้เรามีแนวทางแล้วว่า
ครับ
เรา จากการที่เราได้ศึกษาร่วมกันเนี่ยที่จริงแล้วแค่6สัปดาห์เท่านั้น
อ่าฮะครับ
นะแต่ว่าในความยั่งยืนของ การศึกษาเนี่ยมันยังเรียนรู้ไม่จบนะฮะเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับเพราะนั้นในการศึกษาข้อมูลเนี่ยเราก็คงได้แนวทางจากสถาบันมาส่วนหนึ่งแล้วเราก็
ครับ ครับ ครับ
มาร่วมกันในการที่ หาข้อมูลในพื้นที่
อ่าฮะ
ที่จะวางแผนในการทำโครงการที่จะมาพัฒนานะฮะ
ครับ
เราทำในปีนี้ก็คิดว่าคงจะได้ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็ถ้ารุ่น7มานี่อยากจะให้มาเสริมเต็มให้การพัฒนาที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในหมู่บ้านลำปีล็อกที่เราจะไปทำในวันนี้นะครับ
ครับแล้วสุดท้ายใกล้วันพ่อแห่งชาติแล้วพี่โอ่งในฐานะที่เป็นประธานรุ่นอยากฝากอะไรกับประชาชนคนไทยรวมทั้งให้นึกถึงพ่ออย่างไรบ้าง
ครับก็ที่จริงแล้วเนี่ย ทำ ปฏิบัติตน
ครับ
ตามที่พ่อสอน
อ่าฮะ
คือนำหลักปรัชญาพอเพียงของพ่อ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทุกคนเราเคารพนับถือเป็นพ่อแห่งชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
นำไปปฏิบัติรับรองได้ว่า จะทำให้ การครองตนหรือว่า
ครับ
มีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับในเรื่องของหลักปรัชญาของความพอเพียง
ครับ
ครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณท่านพลเอกพนาครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับในพสบรุ่นที่6ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้บรรยากาศต่างๆที่เกี่ยวกับพันกับเรื่องของสถานีทุนมนุษย์นั้นเราพยายามแบ่งปันความรู้กลับคืนสู่สังคมและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ทางสถาบันจิตวิทยาความมั่นคงสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนั้นพยายามมารับความรู้เติมเต็มความรู้ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พสบยอดเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
เราพร้อมเป็นวอลเปเปอร์ให้ตลอด
บายครับขอบคุณครับ